ติ๊กกนิษฐรินทร์ปล่อยโฮ ไหว้ขอโทษศรราม ขอเจอลูกสักครั้ง ไม่หวังกลับไปเป็นเมีย เปิดหนี้ก้อนใหญ่ โฮกราบขอโทษอดีตสามีกลางรายการ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ เปิดใจปล่อยโฮกลางรายการคุยแซ่บโชว์ เผยถึงปมปัญหาต้องเคลียร์หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ อดีตสามี ที่วัดร้อนกับร้อน หนูต้องการพูดความจริงเป็นของขวัญให้พี่หนุ่ม หนูพยายามจะพูดความจริง เราสองคนเท่านั้นที่รู้ วันนั้นตั้งใจจะพูด ยอมรับบางอย่างโกหกจริงตามที่พี่หนุ่มพูดออกมาจากบ้านจากเรื่องเงินมัดจำคอนเสิร์ต ยอมรับผิดจริง กะจะพูดทุกอย่างตั้งแต่ที่วัด แต่ไม่มีโอกาสจะพูด เพราะชีวิตนี้ไม่มีใครจะดีเท่าพี่หนุ่มแล้ว ส่วนที่บอกพี่หนุ่มให้ สองร้อย ห้าร้อย ขอโทษจริงๆ ไม่มีเวลาจะอธิบาย ตอนที่เราเดินเข้ามา เรายังไม่มีงานดังเท่านี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง กัดก้อนเกลือกิน ไม่เป็นไร แรกๆมีน้อยใช้น้อย เขาเคยวางเงินไว้ให้ สามร้อย บาทบ้างจริงๆ เราอยู่กันไม่นาน ไม่ถึงสองปี ช่วงแรกพี่หนุ่มให้อย่างนั้นจริงๆ พอพี่หนุ่มมีงานเยอะ จะมีให้หมื่นหนึ่ง หรือได้เงินเยอะจะให้เยอะ พอมาอยู่บ้านหลังนี้ หกเจ็ด เดือน ได้ สามหมื่น บางเดือนได้มากกว่า สามหมื่น หรือมือถือหาย บางเดือนพี่หนุ่มก็ซื้อให้อีก เดือนหนึ่งรวมแล้วก็เป็นแสนก็มีหนี้เก่ายังไม่หมด ก็เอาเงินเดือนไปผ่อน และช่วงโควิด เพื่อนก็รวมตัวมาทวงเงินกัน หนี้สินไม่ได้เกิดจากการพนันทั้งหมด ปีสุดท้ายขัดสนมาก ดูคติถูกยึดคอนโดอีก หนูบอกพี่หนุ่มไม่หมด เพราะเข้ามาไม่ได้คิดเรื่องเงิน ไม่ได้อยากเอาภาระมาให้เขา เลยบอกไม่หมด เมื่อถามว่าหนี้สินที่ยังเหลือจริงๆ ติ๊กเผยว่าคนถามกันเยอะมากเรื่องนี้ ในใจเราที่รู้แต่คิดไปมา น่าจะประมาณ สองล้านห้าถึงสามล้านห้า ส่วนเรื่องทองของลูก ติ๊กยืนยันยังอยู่ เก็บไว้ไหนบอกไม่ได้ เรามีสิทธิ์จะเก็บ ล็อกเก็ตลูกหนูขาย เมื่อ แปด เมษายน ได้ซื้อทองคืนลูก แต่ล็อกเก็ตหนูไม่ได้ขาย เจ้าตัวยอมรับความผิด แต่บอกว่าอธิบายสาเหตุชัดเจนไม่ได้ เมื่อถามว่าเคยตันมากไม่อยากอยู่หรือไม่ ติ๊กร่ำไห้ยอมรับ ตนออกมาจากบ้านพี่หนุ่ม ไม่มีบ้านแล้ว ไม่มีลูก ตื่นมาไม่เจอใครเลย ตอนนี้อยู่คนเดียว หนูกักตัวเองในห้องสี่เหลี่ยม สภาพชุดเดียว ตอนออกมา พี่เขาให้หนูเก็บของ แต่หนูคิดว่าไม่น่าร้ายแรงขนาดนั้น หนูไม่ได้อยากต่อต้าน แต่อยากกลับไปอยู่ตรงนั้น คือวีจิ ด้วยความเป็นเมียไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร เคารพการตัดสินใจของพี่หนุ่ม แต่ด้วยความเป็นแม่ ขอให้ได้เป็นแม่ของลูก ห้าข้อที่จะไปถึงเป้าหมาย เจอลูกคือ ให้พูดความจริง แก้ไขปรับปรุงสิ่งผิด กลับตัวเป็นคนใหม่ ไม่อยากให้ผ่าแผลเดิมซ้ำๆด้วยตัวเอง และเรื่องการพนัน หนูมาออกรายการ กังวลร้องไห้นอนไม่ได้ ไม่รู้จะพูดอะไรได้บ้าง กลัวพี่หนุ่มจะโกรธ กลัวพี่หนุ่มจะไม่รัก ไม่ให้อภัย ถ้าหนูจะยอมรับผิดต้องออกมาจากใจ พี่หนุ่มน่าจะรู้ ถ้าอยากให้ขอโทษ ถ้าหนูไม่รู้สึกจะไม่พูด หนูพูดไปไม่เข้าถึงหู แต่ถ้าใช้สื่อ พี่หนุ่มน่าจะได้ยินทุกคำพูด ถึงมาออกรายการนี้ พี่หนุ่มอย่าใจร้อน ยังทำตอนนี้เลยไม่ได้ ปัญหาหนูต้องแก้คนเดียว ไม่มีค่าเลี้ยงดูจากพี่หนุ่มแล้ว หนูไม่เรียกร้อง หนูจะยืนด้วยตัวเอง เคลียร์หนี้สินของหนูได้ด้วย อยากฝากถึงพี่หนุ่มศรรามว่ายังไงบ้าง ติ๊กยกมือไหว้ขอโทษปล่อยโฮ พร้อมบอกว่าบทเรียนนี้หนูจะไม่กลับไปทำแบบนี้อีก เพราะทำให้หนูไม่ได้เจอลูก ขอให้เห็นใจ หนูขอเจอลูกครั้งเดียวต่อเดือนก็ได้ พร้อมทั้งยังฝากถึงลูกสาวว่า แม่อาจจะเป็นแม่ที่ไม่ดีในสายตาพ่อและวีจิ ครั้งนี้เป็นความผิดพลาดที่แม่ไม่ตั้งใจ ไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่ามีแม่เล่นการพนัน เรื่องนี้น่าจะคุยในครอบครัวได้ หนูรู้ว่าไม่มีโอกาสกลับไปเป็นภรรยาอีก ทุกวันพยายามทำดี ให้พี่หนุ่มไม่โกรธ กลับมารักเหมือนเดิม ความรู้สึกลึกๆรู้ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ตอนนี้ไม่มีหวังที่ครอบครัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ